นึกว่าอันบ่เห็นแต่ข่อย ถ้าเจ้าก็บ่เห็นบ่ หาจนตาสวดก็บ่เห็นดอกหนึ่งว่าซั่น ขนาดเลย แต่ก่อนมันสิเห็นอัน เป็นอันผู้ใดเนาะ เป็นหมู่เป็นหมู่ผู้ใด เออ เออ หาพงคือร้องเพลงได้เห็ดบ่ คุณน่ะร้องเพลงได้ทางนั้น ได้เห็ดแล้วดอก เห็ดตะเปาะ เห็ดตะเพาะ เห็ดเพาะ เห็ดเถาะ ออกมาให้เห็นนี่เห็ดเถาะ เอ้า มันยังไง ใส่เห็ดเผาะ
กำเดียวมันหามาทางใต้นี่
หัน ได้ใครยังได้กำเดียว ขอยังพอได้ได้เลย
ก็รู้สึกว่า เออ
มันออกแบบไหน
เขาชอบเขาแยกออกมา
นั่นไทบ้านเพิ่นได้เห็ดอีหยัง
ไทบ้านให้เห็ดหยัง เขาเจ้ามา เขาเจ้า
ต้องมาเก็บยามบ่ายๆ เนาะ
เขาเจ้าได้เห็ดหยังล่ะ เห็ดเอ้ย เห็ด เห็ดเผิ้งซาดกับเห็ดเผิ้งเข้า อยู่ในเห็ด เห็ดเอ้ย เห็ด เออ หยังบัด ฟ้าหนามเกาะ โอ้ย มัวแต่เบิ่งเห็ดหลาย บ่ได้เบิ่งเลย หนามเกาะ เอ้า แม่นหยังบัด เอ้า เห็ดหยังอันนี้ บ่มีสักเห็ด มาเลาะป่ามา มาท่องเที่ยวป่ามา ท่องเที่ยวป่า ท่องเที่ยวป่า ออกกำลังกาย ออกกำลัง ออกกำลังให้เหงื่อออก โอ้โห มีแต่ใบซาดนี่แหล้ว มีแต่ใบซาดแล้วคนเคลียร์ คนเคลียร์ใบซาด ฮะ มีคนเคลียร์นะ คนเอาเท่านั้น คือมาแต่เช้าอยู่ คือบ่เห็น คือบ่ทันเห็ด มาแต่เช้าอยู่ หาบ่ทันเห็ด เห็ดอันนี้เลย เห็ดหยัง เห็ดหยัง เห็ดแหน่ เห็ดเผิ้งแหน่ สองสามดอก พอติดกะตาจิ พอติดกะตา เพิ่นว่าเห็ดหลายกว่าคน โอ้ คนหลายกว่าเห็ด เว้าผิด คนหลายกว่าเห็ด เห็ดบ่หลาย คนหลาย
เห็ดบ่มีเหรอ บ่แม่นเห็ดบ่หลายดอก
เห็ดบ่มี เห็ดยังบ่ออก
มันออกอยู่หม่องใดบุ
ไปออกอยู่ไส ทั่วดง มาออกบ่คู่บ่อนว่าซั่น หากคือบ่มีจักบ่อน ว่าออกบ่คู่บ่อน หากบ่มีจักบ่อน บ่ทันได้เห็ดเผาะเห็ดแพะได้นี่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดแพะ เห็ดเผาะ เห็ดแพะ เพราะว่าอันครั้งหนึ่งปีหนึ่งละได้มาหาเห็ดนะ หาเห็ดก็เมื่อยสิแหละ ไปหาตลาดหาบ่เมื่อย ผู้ทางเลือกเอา คัดเอาตลาด หาตลาดบ่เมื่อยเลย ลงปานนี้ล่ะค่ะ หาตลาดบ่เมื่อยได้ อันนี้เมื่อยเลยได้ แดดออกแล้วเมื่อยเลยเด้ อ่อนปานผักนี่ แดดออก เห็ดเผาะมันแตกพะยอพะแยงเขี่ยเอา โอ้ย คักแท้ได้ เก็บเอา เก็บเอา มันๆ เพิ่นว่าทางภูออกหลายบ่ ทางภูออกหลาย อันนี้มันยังว่าเห็ดออกหา คือบ่มีเห็ด ไม่แตกพะยูพะยี่เลย เห็ดเผาะมาแตกพะยูพะยี่บ่ตอย บ่เห็นเลย เอ้า แม่นยังบัดนี้ พะยูพะยี่ เป็นตา เป็นตาออกก็บ่ เป็นตามีก็บ่มี เห็นแต่ยอดซาดเนี่ย <laughs> บ่มีเห็ด เห็นแต่ยอดซาดเนี่ย ยอดซาด เป็นตามีขนาดพุ้นน่ะ โอ้ย ดินก็ซุ่มๆ ผุๆ ดินทราย เป็นตาพายุพายิขนาดเห็ดเผาะ หากบ่มี ฝนตกบ่พอบ่ ฝนตกยังไม่พอบ่ ก็เลยยังบ่ออก ฝนตกยังบ่พอก็เลยบ่ออก เลาะป่าเมื่อยแล้วก็สิได้อวยเมือแล้วค่ะบัดนี้ อวยเมือแล้ว ออกกำลังกายเหงื่อออกแล้ว ฮะ โอ้ เห็ดเพาะฝ้ายมันแตกติ มื้อนี้เป็นการมาอันท่องเที่ยวป่า มาเลาะป่า เลาะป่า ออกกำลังยามมื้อเช้า เหงื่อออกเลย เอามาหยังนะบัดนี้ โอ้ย ส่งมาหยังเนาะหลานกันนี่ ตอนเลขออกค่ะ คือบ่บอกแน่ งวดก่อนค่ะบอกดีแท้ งวดนี้เฮาบ่บอก ซื้อบ่ถืกได้บัดนี้เขา ให้อันห้างวดใดเจ้าของซื้อนะค่ะบ่ถืก ถ้าเขาซื้อแต่เขาบ่ถืก
เอามาบ่ถืกปองมันหรือเปล่า
จังหวะ มาบ่ถืกปองนะ บ่ถืกปองอันที่มันออกนะ นี่นะคะ ลงไปนะคะ ลงไป
ลงไป
ค่ะ ฮะเด มีคนเอาได้บ่ล่ะ เอ้า มีคนเอาเลยนี่ นี่เด้ เห็ดนะ นี่นะ
เออ ก็สิซุ่มเขาเจ้ามาหนึ่งหั่นล่ะ
เขาเจ้าบ่คือมี เขาเจ้าคือเห็นค่ะ ของเฮาคือบ่เห็น
เอาจนว่าเขาเจ้าก็เห็น
ของเฮาคือบ่เห็นค่ะ
เคลียร์ เฮาก็มีแต่ผู้ตาดีๆ
เออ แต่ผู้ตาดีๆ ดิ เออ นี่เด้ซั่น นี่เด้
เออ เฮาก็ลองเคลียร์เบิ่ง
นี่เด้ซั่น ตาดีๆ เด้ซั่น เออ แต่ผู้ตาดีๆ ติ แต่เฮาก็มีแต่ผู้ตาดีๆ โอ้ บ่อยากเฮาก้มพอแล้ว มันเจ็บแอว
มันออกอยู่ แต่ว่ามันออกจังใด๋
จะออกไปไส ออกบ่เข้าใจนะ อันนี้ขี้เก่าเขาได้นี่ ขี้เก่าเขาได้ดอก ผู้ใดได้ดอกเดียวค่ะ ผู้ใด โอ้ย เฮ็ดก็ดี ได้แม่นเนาะ ดอกอื่นบ่มีเลยบ่ สี่ห้าดอกนะแม่ ขี้เก่าก็ได้ดอกเดียว
ขี้เก่าก็ได้ดอกเดียว
โอ้
ขี้เก่าก็ขี้เก่าฮ้างโพดเด้อ
ขี้เก่าฮ้างโพดดอก ได้ดอกเดียว ที่จริงขี้เก่ามันต้องได้อันเป็น 10 ดอกนะ เวลามันใหญ่บ่ทันเขาเห็นหั้นนะ <laughs> ที่จริงหาเห็ดเพาะนี่หั่นมันสิโพดบ่รู้ไปลีอยู่ เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้ว ก็เลยบ่เห็น เขาเจ้ามาเคลียร์เอาเบิดแล้ว เฮาก็เลยบ่เห็นนะ <laughs> เขี่ยเอาเบิดแล้ว เหลือแต่ฮอยเก่า ฮอยเก่าก็เหลือดอกเดียวติ ฮอยเก่าเพิ่นก็ดีพอดี โอ้ย มีแต่ฮอยเก่าเด้นี่ฮะ อ้าว เขาเจ้าคือหาเห็นฮะ ละเงิดเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าสั่งหาเห็นเนาะ ตาคนละเบอร์บ่ หึ ตาคนละเบอร์
เจ้าเอาตาสแกนมา
ฮะ
เขาจะเอาตาสแกนมา
ตาสแกน
เออ เฮาบ่มีตาสแกน
โอ้ เขาจะเอาตาสแกนมา เฮาบ่มีตาสแกน เฮาก็เลยบ่เห็น มาฮอดเห็นสแกนเห็นเลยบ่ แซ่บอีหลีเด้ผู้เฮา เขาเจ้าหา เขาเจ้าได้เป็นกิโลเป็นถ้วย เฮาดอกเดียว <laughs> ดอกเดียวก็เอาขี้เก่าเขาเจ้า
อยู่บ้านน่ะ ถ้ามันออก เขาเปิดอันนี้ไปตองขึ้น มันสิ
มันสิพายุพายุติ
เออ อันนี้ อันนี้มันเปิดไปตองขึ้น มันก็บ่มีหยัง
เออ เนี่ยเขาจะเอาเบิดแล้ว มีแต่ฮอยเก่าพุ่นน่ะ ฮอยเขาจะเอา เขาเจ้าคือเห็นหยังวะ โอ้ ตาสแกนเนาะ ตาเขาเจ้า
เขาเจ้าตาสแกนเนาะ
ตาเฮานี่ตาอัน
ตาเฮาตา
ตาหยัง ตาผ่าพาง บ่ได้ผ่านสแกน บ่ได้ โอ้โห โอ้
เฮาต้องเอาในหลวงไปหาจั่งสิได้
เนาะ เฮาต้องเอาอันนั้นไปหา เอาใบแดงๆ ไปหาจั่งใดเฮา
อันนี้ใบแดงๆ เปิดทางไปนี่ก็
เอ้ย บ่ หนทาง
เว่ๆ อยู่เลือกเอา
หลายขนาด หนทางเลือกเลย เอาใบแดงๆ ไปหาเอา ถ้าเรามาหาเราบ่ได้ เออ บ่ได้หรอ หันไปทางใดบัดนี้ ย่างไปเด้ ย่างไปเด้ก็สิหลงทางเมือได้บัดนี้ ใครแต่ป่ามันโล่ง ป่าโล่งๆ ใครแหน่ บัดนี้ก็สิได้งอโค้งต่าวเมือแล้วบัดนี้ เออ เอาใบแดงๆ ไปหาเอาอยู่ในตลาด เยอะแยะ อยากได้แบบใดรุ่นใด เขาเจ้าหาไปเบิดแล้ว แต่เฮามาหาอันเก่าเขาเจ้าก็เลยบ่ได้ ทีนี้ก็สิได้อันหาทางเมือแล้วบัดนี้ เมื่อยละ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย